ดูบรรยากาศบนดอยนะครับ พอหมดฝนแล้วครับหมอกมาแล้วครับเนี่ย เข้าหน้าหนาวแล้วครับ เตรียมใส่เสื้อหนาวกันนะครับ หมอกบนดอยนะครับ วิวหลังบ้านดูนะครับ เตรียมใส่เสื้อหนาวกันอีกแล้ว นี่ในบ้านนะครับ ไปดูหน้าบ้าน ภาพจะมืดหน่อย เข้าหน้าหนาวแล้วครับเชียงใหม่ เชียงใหม่จะหนาวใหญ่ที่นี้เนี่ย นะครับนี่หน้าบ้านนะครับหมอก นี่ครับบ้านข้างเคียง ต้นไม้สวยๆก็งามได้ ทำค้างลง หมอกลงมีประตูเข้าบ้านครับบู ปีนี้ต้องใส่จะหนาวเพราะน้ำมันเยอะ สนามหนัก หนาวหนักแน่ปีนี้ เตรียมตัวมาด้วยนะครับ